มาดูดอกไม้สวยๆดีกว่านะคะ นี่ ดอกไม้สีม่วงนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นกอสุดท้ายในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เหลือกอสุดท้ายสีม่วงเนาะนี่ ถ้าโรยพวกนี้ก็คือหมดช่วงหน้าใบไม้ร่วงเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ ช่วงฤดูหนาวนะคะ ถ้าหมดสีม่วงก่อนนี้ก็คือเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะมันก็จะปลายเดือน ตุลาพฤศจิกาเนาะ ก็จะร่วงโรยไปตามกาลเวลานะคะ ชีวิตหลังเลิกเรียนนะคะชีวิตหลังเลิกเรียน เหงาเหงาเศร้าๆนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ